ถามว่าหนู no, ชอบกินอะไรคุณนัพูดเป็นภาษาไทยนะหนูพูดเป็นภาษาอังกฤษโอเคไหมโอเคนะคะน้องตีนกับน้องเอ,อื้อช่วยกันโอเคนะคะฉันกินพิซซ่า I eat I eat พิซซ่า e a พิซซ่าฉันกินสปาเก็ตตี้ eat spaghetti. s สปาเก t ตตี้ฉันกินสเต็ก I eat สเต็กสเต็กฉันกินแฮมเบอร์เกอร์ ฉ <Burger. S 1> ันดื่มดื่มนะลูกดื่ม drink โอเคฉันดื่มนม i drink milk I drink milk ฉันดื่มกาแฟ ى, รู้ไหมลูกกาแฟ coffee อ,อ่ะฉันใช่ไม I i drink, drink. coffee ฉันดื่มนมช็อกโกแลต I drink. i drink <Chocolate> Good job. Okay. Uh, ช็อกโกแลดมิลช็อกโกแลดมิลกูชอบโอเคอ่ะฉันดื่มชาเขียวชาใช้คำว่าทีหรืออ่ะ I, I drink green tea. green tea green tea green tea โอเคอ่ะทีนี้ค่ะฉันไปมั่งฉันไปฉันไปโรงเรียน I go to school I go to school ฉันไปตลาด market หรือ market แมคเกตฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ต I go to supermarket ฉันตื่นนอน I wake up I wake up โอเคฉันตื่นนอนฉันอาบน้ำหนูก What time do you take a shower I ฉัน take a shower I take I take a shower at 7อ่น7่ o เ o c วโอเคอ่า What time do you have breakfast? Breakfast คืออาหารเช้า I have breakfast at at eight e i g h o'clock. Okay, good job, good job.